คุณลูกค้าครับ ออกรถมือสองที่ไหนก็ออกได้ แต่ทำไมต้องมาที่ตั้มพีพีคารีบฝากชื่อและเบอร์โทรก่อนคลิปจบนะครับ ที่เต็นท์กลางนาออกรถใช้เงิน 9 บาท จอง 9 บาท
พี่โทและ
ครับ
พี่โทและเชื่อหรือเปล่าว่าตอนนี้ รถนะ ราคาเนี่ยผมบอกได้เลยนะผ่อนแค่เดือนละ 2,999 บาทเชื่อไหม
โอ้ยจะบ้าไปแล้วใครเขาให้ผ่อนกัน
ฟังไม่ผิดหรอกครับ รถเก๋งผ่อน 2,999 บาท รถกระบะผ่อน 3,999 บาท
เฮ้ยผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกเหรอ
และดูแลหลังการขายด้วยนะซ่อมฟรี นะ6 ปี 100,000 โล
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
เท่านั้นยังไม่พอ มีคอลเซ็นเตอร์ดูแล 24 ชั่วโมง
บ้าไปแล้วไม่มีที่ไหนเขาทำกันหรอกเฮีย
มีรถยก รถลากฟรี 1 ปี
ฟรี
ฟรีด้วย
มีอู่ซ่อมในเครือ 1,700 อู่ทั่วไทย
เฮ้ยจริงอ่ะ
เรื่องจริง
มีรถสำรองใช้ระหว่างซ่อม
โอ้โห รู้สึกดีมากๆเลย
แต่ถ้าไม่เบิกรถสำรองใช้ระหว่างซ่อม เราออกค่างวดให้
อยากไป
ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีพรบฟรีต่อภาษี และฟรีประกันด้วย
ถ้าบริการดีๆอย่างนี้ต้องรีบไปแล้วล่ะ
ไปเลยฮะที่เต็นท์กลางนาขวัญใจมหาชนคนจนทั่วประเทศดร.ตั้มพีพีคาจัดให้ครับ
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ลำลูกกาคลอง14
เลือกรถมือสอง เลือกเต็นท์กลางนาขวัญใจมหาชน คนจนทั่วประเทศ
ได้เลยแล้วเจอกันคิรับ
เช ญครับเชิญมาเชิญที่เต็นท์กลางนาลำลูกกาคลอง14